โอ้ เอาสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้ว สถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ที่ไฟไหม้นะครับ เป็นสวนอีกที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสวนอีกที่หนึ่งครับ เตรียมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้จะให้รถดินพากันเข้ามาเทดินก่อน อ๋อเป็นไรดับอ่ะ ฮะ อ๋อน้ำอยู่บนรถ โอ้ดินด่วนอยู่ตรงนู้นครับ อ๋อเทตรงนี้แล้วก็ออกฝั่งนี้เลยครับ รถเปล่าออกฝั่งนี้เลย น่าจะเต็มพื้นที่นี่แหละเทเนี่ยน่าจะเต็ม รถเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
จะมาใหม่
ฮะ
จะมาใหม่
โอ้รอ
ไอ้แถวหนึ่ง
ตะบานเท่าไหร่
125
125บาน กระจกอะไรนะหลังเต่าใช่ไหม หลังเต่า คนเยอะมากครับดูครับโอ้ ท่านผู้ชมเยอะมากเลย เอา เดี๋ยวเรามาดูคันนี้เทดินกันหน่อย คันนี้สะดือขาดเลยเนาะ สะดือขาดครับคันนี้
แม่เราไปจอดเลยบอก
เอาเลยเอาเลย
ใส่โลนมอง
เลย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  เดี๋ยวผมรับหน้าที่โบกตรงนี้เอง เลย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 
ดีไซน์ก็สวยมากเลย
สวยสวย เลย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  โอ้ เลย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  เสียนนท์บอกทรายไปนู่นเลย เราจะเอาแค่ดินเข้าตรงนี้ ทรายปูนบล็อกให้ไปนู่นเลยครับ โอ้ ดินน่าจะได้เยอะอยู่นะ โอ้ โอ้ทรายร้อน คันนี้อะไรหินบ่ หินไปเลยครับ เราจะเอาเฉพาะดินเข้าตรงนี้ครับ ดินเข้านี่ครับเข้านี่เลยเข้านี่เลย โอ้บังฝุ่นใหญ่แท้ โอ้ ลั่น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  เลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย เรื่อยเยอะเรื่อยเยอะ เอาเลย ต้องเร่งครับต้องเร่งครับเพราะว่าเหลือข้างหลังอีกเยอะมากเลย เลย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  ใครขับน้องมะนาวอะ ดูหน่อยสิ โอ้ไอ้ฮิงตัวนี้ขับนี่ ไอ้ฮิงสามชาหน่อยนะ สามชาหน่อย นึกว่าใครครับ โอ้ไอฮิงขับไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มะนาว
ไอภรรยาเก่า
อ๋อภรรยาเก่า
ภรรยาเก่าครับ โอ้ โอ้ไอฮิงได้ขับภรรยาเก่าแล้วเจ้าน้องมะนาว อันนี้อะไรดินบ่ ดินเลี้ยวเข้ามานี่เลยนะครับ โอ้โหนี้รู้สึกว่า อึดอั้นตันใจครับ วันนี้พูดอะไรไม่ถูกเลย รู้สึกว่ามีความสุขมากครับเห็นความสามัคคี ของแต่ละคนครับ โอ้ ยังเหลือเยอะครับ นี่ครับบางทีก็ ในโลกโซเชียลเนาะ บางทีเขาก็ว่ารถบรรทุก รถดั้มอาจจะทำให้เกิด ความวุ่นวายหรือว่า เกิดความ อะไรนะ ใส่พวกแต่งพวกใส่บังฝุ่นพวกอะไรนะ มันเถอะทะแล้วก็ ทำให้การสัญจรนี่ยาก แต่ว่าถ้าได้เห็นภาพนี้แล้วก็ ยังไงล่ะ รู้สึกได้ว่า เราก็มี เราไม่ใช่แต่ ทำให้เกิดความรำคาญแก่ ชุมชนนะครับเราก็ยังมีส่วนดีมีส่วนร่วมในการทำบุญนะครับ เหมือนในครั้งนี้นะครับ เขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าขยะสังคมบ่ในสายตาของ คนที่มองว่ารถบรรทุกนี่ก่อให้เกิดความรำคาญครับ ไหนจะเสียงเต ไหนจะบังฝุ่นใหญ่เลอะเทอะถนนแคบ ทำให้ถนนแคบทำให้การสัญจรยากลำบากฮะ ทรายเขาให้เทข้างในนู่น เขาให้เทข้างใน แต่ถ้าเห็นภาพนี้นะครับ ก็ ขอเสียงปรบมือให้สิ่งบรรทุกทั้งหลายด้วยนะครับ เรามาด้วยใจครับ มาด้วยใจครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะอาจทำให้เกิดความรำคาญต่อชาวบ้านหรือว่าชุมชน แต่ทุกท่านก็คงได้เห็นภาพนี้แล้ว อาจจะมีความรู้สึกอย่างน้อยเขาก็มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นคนที่ ยากจนนะครับหรือว่าจะเป็นทางวัด เราก็ ช่วยได้เราก็ช่วยกันนะครับทุกท่านเอ้า มายังไงนี่
ช่างเอี่ยว
อ๋อ
ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube
ฮะ
ช่างเอี่ยว
ช่างเอี่ยวไหนไม่รู้จัก
เอี่ยวเชิบเชิบ
<laughs> เอี่ยวเชิบเชิบ อ้าวไอ้ขี้โม้สวัสดีครับ เด็กขี้โม้ก็มา
ผู้กำกิมออยลีเจอ
ฮะ
รถดินนะครับรถดินเทก่อนเลยนะครับ
ผู้กำกิมออยลีเจอ
อ้าว
รถดิน
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ใครรู้ตัวว่าขนดินมานะครับ
เอ้า เราไม่ได้คุยบ่
คุยแล้วคุยอย่าง เราไปดูทันทีกันแล้ว มันมีมอเตอร์ไซค์หมดเลยไง
อ๋อ
เรื่องเรื่อง
เอาฝั่งนั้นทรายเหรอ
อย่าง งานมันกดไม่มีปัญหาไงใช่ไหมล่ะ
เออใช่มันมาหลายที่เนาะ
มันหกล้ออย่างเดียวไง อันนี้มันหลายที่
นั่นแหละ กลัวจะ ยากจริงแหละมันคุมยาก เนาะ
ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งรถแห่นี่เลยรถลาวอะหกล้อ
รถแห่มาครับแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เล่นครับเพราะว่า วัยรุ่นเยอะครับกลัวจะเอาไม่อยู่นะครับอันนี้ก็เราก็เข้าใจนะครับ เพราะว่ามาจากหลายทิศหลายทาง เพราะว่า อาจจะเกิดการ เล่นไปแล้วถ้ามีการตีกันขึ้นมาก็อาจจะรับผิดชอบไม่ได้ครับ
ป๊อกมาจอดนี้ได้ไหมล่ะ เราจะมาทีหลังจะได้จอดเลย
ยังไม่หมดนะครับตอนนี้ เอาอันนี้ไม่ได้ไปเทอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้มันทุกบอยอย่างเดียวครับ
โอ้อันนี้ถุงลมดิ โอ
ซ้ายเล้ยซ้ายเลยซ้ายเลย
โอ้มีแต่รถรอๆเลยครับ
ถอยเรียงกันเลยนะถอยเรียงกันเลย
ท่านผู้ชมครับ จิตรดา เอาเฮ้ยพม่ามาจากไหนวะ
ถอยไปติดกองฟางตรงนู้นก็ได้นะ กองฟางเองอย่าไปดูบุรีเด้อ
ฮีโน่โอ้
เจ๊ตะลุกนะ
รถขายสติ๊กเกอร์ด้วยนี่
แอบขวาหน่อยก็ได้แอบฝั่งน้องมะนาวฝั่งนู้นแหละ
โอ้
คันสีฟ้าใกล้ติดกันสีชมพูก็ได้เด้อ
อ๋อนี่มาจากไหนนี่ อันนี้ไหม โอ้
คืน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 
เลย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 
อ่ะต่อตัวลายโน่น คันสีฟ้าแอบคันสีชมพูเลย
อันนี้บล็อกไปนู่นเลยครับเอาโห
สีชมพูโนตราสีชมพูเนอะ
มาชี้โดน ต้นมะม่วงเฉยเลยเมื่อกี้
ใกล้โนตราที่เลย แอบชิดกันเลย
ยังเหลืออีกเยอะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวอีกคันหนึ่ง แล้วแต่ ฝั่งนู้นเต็มยังฝั่งนู้นเต็มยัง
เลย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  ทีมงานจะตรา จะตราเจีย จะฟาท้าย
รถลาวมาจอดฝั่งนี้เลยนะครับรถลาวนะครับ
จะฟาท้าย โอ้
รถลาวมาจอดฝั่งนี้เลยป๊อก
เอาเฮ้ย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 
ป๊อกมาจอดนี่เลยป๊อก
ชายใหญ่แรมโบ้โอ้โหมาจากไหนเนี่ย
เล่นโนตราตรงโต๊ะตรอเอง
ชายใหญ่แรมโบ้เนี่ย
ลึกเลย
โอ้ชายใหญ่แรมโบ้ นึกว่าชายใหญ่มาจากบุรีรัมย์
ไม่มีที่จอดหรอก
โอ้คันนี้สีไหม
กลับไปจอดอยู่บ้าน
สีอะไรนี่ สวยดีเด้ มาเลยมาเลยมาเลย สวยงามมากเลยครับสีนี้ครับสวยสวย เยี่ยมเลย อันนี้อะไรอู่ช่างนวล
ออกข้างกันสีน้ำเงินเรียงกันเลยเรียงกันเลย
แสดงว่าออกมาจากอู่ช่างนวลหรือเปล่าทางพาดสุรินทร์ แยก ชุมพลครับ
สวัสดีครับน้องนนท์ แฟนน้องนุ่นโอ้ยเจ๋ยโทษเลย
โอ้โอ้แรงแท้
เยี่ยมเยี่ยม้
โอ
ยกล้อให้ดูเลยดิ
โอ้แรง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 คันนี้ไหม
สวัสดีครับ
รถดั้มสวยๆจารัตนะครับงอ
รถดับสวยๆจารัตนะครับงอ
สวัสดีครับสวัสดีเอี่ยวลั่นทุ่งครับเชิบเชิบ
สวัสดี สวัสดีเอี่ยวลั่นทุ่งครับเชิญเชิญ
เอารถดินครับรถดินเลี้ยวขวาครับรถดินเลี้ยวขวา ปูนหิน ตรงไปครับข้างหน้าครับ รถดินเลี้ยวขวาเลยนะครับ
รถดินเลี้ยวขวาเลยนะครับ
เอาไหนล่ะโคชกไปไหน
ไหนล่ะโคชกไปไหน
โอ้
โอ้
โคชกมัวไปถ่ายรูปอยู่
โคชกมัวไปถ่ายรูปอยู่
เอา
ไปตรงไปลงตรงไหนครับ
เอาเสียอันอีสานใต้ดำเต็ง สวัสดีครับอีสานใต้ดำเต็งเสียอัน
อิฐบล็อกนะครับ
ได้ยินข่าวว่าเสร็จตรงนี้
ประชาสัมพันธ์ น้องๆนะครับ
ไปกินกันตรงไหน
ก็บริเวณตรงนี้แหละครับ
มาช่วยยกลงจากรถ
เอาไหนว่าไปโรงเรียนบ้านจะด้วย
หกล้อหน่อยครับ
ใครบอกไปโรงพยาบาลจะโดน
ไอ้เบน
ไอ้เบนมันหลอกมั้ง
บอ
มันกวนในนั้น
โอ้ไอ้เบนนี่
เรื่อยๆก็ว่ากะตรงนี้นะเผื่อพวกเขาอยู่ใกล้จะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนมาจากโคราชมาจากอะไรแบบนี้นะ
น้อง
อ๋อ
ก็เลยว่าก็เอาหมูมาย่างให้กินตรงนี้ใครอยาก
ๆ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
กินก็มาย่างมากินตรงนี้เลย
ประธานนะครับพาน้องๆมาช่วยยก
น่าจะเต็มครับ
อิฐบล็อกหน่อยครับ
นี่เสียนิ่มช่วยด้วยนะครับผมนี่ก็
เสียนิ่มล้อเหล็ก
โอ้
Channel
คันนี้ญาติเยอะเด้อ งงไม่อยากปิดบึบเลย
เอา เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ยับจะนอ บ๊ายบาย